ก็มีศัพท์อยู่สองคำก็เรียกว่าบุพกรกับบุพกิจ คราวนี้บุพกรเนี่ยก็คือ กรนี่ก็คือมือใช่ไหมในความเข้าใจง่ายๆก็คือ อะไรที่ต้องตระเตรียมใช่ไหมเหมือนอย่างเราจะปฏิบัติธรรมเนี่ย แล้วก็มีการทำความสะอาดพื้นที่ มีการวางอาสนะมีการวางโต๊ะวางเก้าอี้ นะมีการ เตรียมสถานที่นะเปิดให้เรียบร้อย เราจะปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะต้องมีสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำ นะ เรียกว่าบุพกิจ กิจที่เราต้องทำมีอะไรบ้าง เราก็บอกว่าเราจะปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกเราต้องศึกษาก่อนว่า ภูมิของวิปัสสนาคืออะไร คิดว่าหลายท่านยังไม่เข้าใจ คือที่เราภาวนาเนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่หรือว่ามีถิ่นที่เราจะต้องไปกำหนด ถ้าพูดง่ายๆก็คือ รูปนามหรือว่าร่างกายของเรา หรือว่ากายกับใจของเรา นะแต่ในภาษาพระท่านเรียกว่าขันธ์ใช่ไหมขันธ์ห้า นะที่เราจะไปพิจารณาเนี่ยมันมีขันธ์ห้า นะแล้วก็มีอายตนะมีธาตุอะไรพวกนี้แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน แต่เราพูดง่ายๆคือว่าเราต้องมีความเข้าใจตรงนี้บ้าง นะโดยเฉพาะเรื่องขันธ์ห้ารูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นยังไง ส่วนใหญ่เราก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็เป็นพื้นฐานแล้ว ต่อมาก็จะต้อง ทำความบริสุทธิ์ให้กับตนเองก่อน ทำความบริสุทธิ์ก็คือ เราต้องรับศีลใช่ไหม เวลาเราจะปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องรับศีล เข้าถึงพระรัตนตรัยก่อน พอเราเข้าถึงพระรัตนตรัยก็เป็นการย้ำเตือนว่าเอาเราเป็นชาวพุทธนะเรามีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง มีพระธรรม มีพระสงฆ์นะเป็นสรณะ อันนี้พอเราย้ำเสร็จแล้วเราก็จึง พร้อมที่จะรับศีล ถ้าเป็นฆราวาสทั่วไปก็ ศีลห้าถ้าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเราก็ที่เรารับกันก็คือศีลแปด อันนี้ก็คือเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ทางด้านจิตก่อน นะส่วนการกระทำเนี่ยเราก็ทำให้มัน บริสุทธิ์ คราวนี้สิ่งที่ ต้องตัดเขาเรียกว่าต้องตัดความกังวลเขาเรียกว่าปริโภท ปริโภทจริงๆตามหลักนั้นมันมี10อย่าง แต่ เราพูดง่ายๆก็คือว่าต้องตัดอะไร ตัดความกังวลว่าบ้านเป็นยังไง ใช่ไหมห่วงว่าบ้านเป็นไงเอาห่วง ลูกหลานเป็นยังไงหรือว่าคนในบ้านจะเป็นยังไงความกังวลยังมีอยู่ สิ่งที่ เป็นอาชีพการงานเป็นลาภเป็นผลอะไรพวกนี้นะก็จะต้อง ตัดออกไปบางคนเขาศึกษาอยู่ โอ้โห มาปฏิบัติแล้วเนี่ย โอ้ มันก็ขาดเรียน เราก็เกิดความกังวลอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะแต่พวกเรานี่ก็ โดยทั่วไปเราไม่ทำงานแล้วเราก็ไม่เป็นไรหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อาการเจ็บ ป่วยเนี่ยบางคนก็เป็นห่วง กังวลตัวเองโอ้ ขาไม่ดี ร่างกายมีโรคประจำตัวอย่างนั้นอย่างนี้มันทำให้กังวล พูดง่ายๆคือไม่สมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ต้องแสวงหากัลยาณมิตรที่ดี กัลยาณมิตรในที่นี้ก็หมายความว่าครูอาจารย์ที่จะสอนเรานะ ก็บอกว่าครูอาจารย์ที่จะสอนเราต้องเป็นผู้ที่ มีความรู้ มีเมตตามีภูมิปัญญาที่จะสอน ที่จะอบรม ได้นะอันนี้ เป็นที่เคารพเป็นที่สรรเสริญ คราวนี้ในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยมันก็มีเรื่องของจริต นะถ้าในทางสมถะปฏิบัติในทางสมถะภาวนามันก็ต้องหาจริตของตนเอง ว่าตนเองเหมาะสมกับกรรมฐานประเภทไหน แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วก็ที่ มันตัณหาจริตกับทิฏฐิจริตแค่นั้นเอง ก็คือ ไม่มีอะไรเราปฏิบัติได้เลยนะผู้ปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยปฏิบัติได้เลย ไม่ต้องไป ต้องวิธีนั้นต้องวิธีนี้เหมาะกับตัวเอง เพราะว่าถ้าเป็นสมถะภาวนา ที่ว่าทำจิตให้นิ่งเนี่ยนะเขาก็จะ อันนี้ลมหายใจอันนี้ เพ่งกสิณ หรือว่าอันนี้จะต้องคำภาวนาแบบนู้นแบบนี้อะไรให้เหมาะสมกับตัวเอง อันนี้เราพูดคร่าวๆนะ ควรเว้น สิ่งที่ควรเว้นเนี่ยก็คือ สถานที่นั้นเนี่ย พลุกพล่านไหม มี ความทรุดโทรมเกินไปไหม หรือกว้างใหญ่มากเกินไปหรือว่าห่างไกลจนเป็นที่เปลี่ยว ต้องให้เหมาะสม แต่พวกเรานี่ไม่มีอะไรนะพวกเรานี่ก็เป็น สถานที่ที่ มิดชิดแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวน มีอากาศที่เย็นสบายมีแสงสว่างพอสมควร สมัยก่อน ตอนที่ประมาณ13ปีที่แล้วนะ 2553 ทำที่ใต้ต้นไม้ทำวันเสาร์วันเดียวตอนนั้นทำตอนบ่าย สวดมนต์เสร็จก็ นั่งสมาธิ ทางโรงเรียนที่อยู่ติดกันเนี่ยเด็กเข้ามาฝึกตีกลอง ตุ่มตุ่มตุ่มใช่ไหม ตุ่ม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 เนี่ย มันก็เข้ามาสะท้อนในหูเนี่ย อาตมาก็พิจารณาถ้าปล่อยอย่างนี้ไม่เหมาะแน่ แล้วก็มีโอกาสก็ไปคุยกับอาจารย์ปกครองเขา บอกขอให้เว้นเวลานี้หน่อยได้ไหม เขาก็ยินดีในการที่จะ ไปบอกเด็กแล้วก็เด็กก็เว้นไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจัดการเพื่อไม่ให้มันรบกวน สมัยก่อนนี่ก็ <laughs> ทำใต้ต้นไม้เลยนะจุดเริ่มต้นเนี่ยตรงเนี้ย ตอนนั้นก็รกมากเลย ก็ยังไม่รู้ว่ามีใครมาตอนช่วงนั้นบ้าง <laughs> ที่เหลืออยู่ตอนปัจจุบัน รู้สึกจะมีอาจารย์อภัยคนหนึ่ง <laughs> นะตอนนี้ท่านก็มาไม่ได้แล้ว อะไรนะก็พอสมควรปริโภคนี้มีหลายอย่าง ก็แต่เราพูดพอสมควรแก่เวลาเอาพอสมควรนะเชิญ สวดมนต์